ใหม่ Toyota Hilux Vigo แชมป์ หลังจากการตามหาวัดอิคิวอย่างทรหดเป็นที่สำเร็จ วันนี้คุณผู้ชมจะได้ทราบกันว่า วัดชูองอันมีความสำคัญอย่างไรกับท่านอิคิวค่ะ
วัดนี้มีชื่อว่าเมียวโชจิค่ะ วัดเมียวโชจิเนี่ยนะคะ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนอิคิวซังอีกค่ะ แล้วก็มีอยู่ในยุคหนึ่งนะคะ สมัยที่ถังรุ่งเรือง นักบวชของลัทธิเซนเนี่ยก็ได้เดินทางไปประเทศจีน เสร็จแล้วพอตอนกลับมาเนี่ยก็นับว่าได้รับเอาสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปกรรมของสมัยราชวงศ์ถังกลับมาด้วย เขาก็กลับมาเปลี่ยนชื่อมาตั้งชื่อของวัดเนี้ยว่าเมียวโชจิ โดยได้รับอิทธิพลมาจากถังนั่นเองค่ะ แต่พออีคิวซังเข้ามานะคะ อีคิวซังเนี่ยมาเป็น เจ้าอาวาสคนที่ 6 ของวัดนี้ เขาก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อวัดใหม่ เป็นชูออนอัน เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับผู้สร้างคนแรกค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ที่เนี่ยจะรู้จักกันในนามของอิคิวจิหรือว่าอิคิวจิ Temple นะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมาเนี่ยถามหา 3 ชื่อได้เลยค่ะ เมียวโชจิ ชูออนอัน หรือว่าอิคิวจิ
แล้วเขาบอกว่าอิคิวซังหรืออิคิวเซนจิเนี่ยได้ใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอยู่ที่วัดแห่งนี้ และหลังจากที่ได้ลาออกคือออกมาจากวัดไดโทคุจิในเกียวโต ซึ่งมาอยู่ที่เนี่ยก็ได้เป็นเจ้าอาวาสตอนที่ท่านอายุได้ 81 ปีนะคะมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ท่านได้มรณภาพ ในวันที่ 21 พฤศจิกายน ในปีที่ 13 ของ บุมเมอิ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีอายุได้ 88 พรรษาค่ะ
แล้วก็ตอนที่ท่านอิคิวได้มรณภาพนะคะ ในอายุ 88 ท่านได้สร้างสุสานเอาไว้ตอนที่ท่านอายุ 82 หลังจากนั้น 6 ปีก็คือตอนอายุ 88 ท่านก็ได้มรณภาพ แล้วก็ เขาเรียกว่าสังขารค่ะ สังขารของท่านอิคิวเนี่ยก็ได้ถูกฝังไว้ที่สุสานเชื่อมต่อกับวัดแห่งนี้นี่เองค่ะ และแล้วเราก็มาชมวัดอิคิวซัง จนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นการประมวลภาพของอิคิวซังเณรน้อยเจ้าปัญญาค่ะ ภาพยอดฮิตใช่ไหมคะ การใช้สมองใช้ความคิด แล้วก็ภาพนี้ค่ะเป็นภาพสุดท้าย ในตอนจบของหนังการ์ตูนอิคิวซังที่เราดูกัน เป็นภาพที่อิคิวซังเนี่ย ออกจากวัดเดินทางธุดงค์แสวงหาความจริงของชีวิตค่ะ ในหนังการ์ตูนเรื่องอิคิวซังเนี่ยเราจะเห็นว่าโชกุนกับอิคิวซังได้พบกันบ่อยมากๆเลยค่ะ หลายครั้งทีเดียวนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงของอิคิวซังเนี่ยได้พบกับโชกุนครั้งเดียวในชีวิตค่ะ ตอนที่ไปรับเพื่อที่จะไปเป็นเจ้าอาวาสของวัดไดโทคุจิค่ะ ซึ่งอยู่ในเกียวโต และอันนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ตั้งของวัดคิงคัคุจิ หรือที่อาจจะแปลเป็นภาษาไทยว่าวัดทอง เพราะว่ามีหออันเนี้ยเป็นสีทอง3ชั้น ซึ่งอยู่ในเกียวโตค่ะ แต่ว่า EQ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวัดนี้เลยอะการ์ตูนเป็นการนำภาพมาผสมผสานกันเป็นที่อยู่ของโชกุนก็เลยผนวกเรื่องกัน สรุปแล้วกลายเป็นว่าเวลานักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวในเกียวโตเนี่ยก็เหมือนกับว่าไปวัดเนี้ยเป็นวัดของ EQ มีตุ๊กตา EQ ขายเยอะไปหมดเลยของที่ระลึกเกี่ยวกับ EQ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เป็นที่นี่แล้วก็เป็นวัดไดโทคุจิ ส่วนวัดอังคาคุจิเนี่ยติ๊กไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ติ๊กจะมีเวลาอยู่ที่เกียวโตอีกวันหนึ่งครึ่งนะคะ วันครึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นติ๊กจะพยายามสอบหาว่าวัดอังคาคุจิที่ EQ เข้าไปบวชเณรครั้งแรกเนี่ยมีอยู่จริงหรือไม่ และตอนนี้ถ้ามีอยู่จริงได้เปลี่ยนชื่อหรือไม่อย่างไรเป็นวัดอะไรค่ะ เราจะมาบอกอีกทีนึงโอเอซิสสปา สปาสุดหรูในบรรยากาศเขียวขจีกลางใจเมือง โอไฮโอ